การพูดโน้มน้าวใจ โดยเขาไม่รู้ตัวว่าถูกคุณโน้มน้าวครับ วันนี้ถ้าคุณพูดอะไรแล้ว เขาไม่ค่อยทำตามความคิดเห็นของคุณ ไม่ค่อยตามความคิดของคุณ หนักไปกว่านั้นครับ คุณพูดทุกวันเลยก็ไม่สามารถจูงใจ เขาได้ รู้ไหมครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นมันจะทำให้คนที่ฟังคุณเนี่ย เอียนครับแล้วก็เบื่อไปเลย หรือไม่ตั้งใจฟังคุณจนจบก็เป็นไปได้ครับ วันนี้ผมจะให้วิธีการพูดหรือศาสตร์ขั้นสูง เลยนะครับถ้าวันนี้ คุณนำไปใช้คุณสามารถโน้มน้าวใจคนได้โดยที่คนฟังไม่น่าเบื่อและการพูดโน้มน้าวใจ มีหลักการ ดังต่อไปนี้ครับ คุณเชื่อไหมครับว่าคนส่วนใหญ่เนี่ย จะโน้มน้าวใครสักคน เขาจะโน้มน้าว ด้วยเอาเรื่องตัวเองเนี่ย มาพูด ซะเป็นส่วนใหญ่ แต่จริงๆแล้วครับ คนที่ฟังคุณเนี่ยเขาไม่ได้อยากให้คุณ เอา ชีวิตคุณหรือความคิดเห็นของคุณเนี่ยมาสวมใส่ในตัวเขา เพราะหลายๆคนนะครับเมื่อคนพูดถึงเรื่องตัวเองประสบการณ์ของตัวเองมากเกินไป เขาจะรู้สึกว่าคุณเนี่ย นำเอาสิ่งนั้นนะมาสอนเขา มาทำให้เขาเนี่ย อาจจะไม่ฟังคุณอาจจะไม่ชอบคุณเลยก็ได้ จากที่ คุณเนี่ย จะต้องฟังเขา ฟังความเห็นเขาครับคุณเอาเรื่องของคุณมาพูดพูดพูดให้เขาฟัง นะครับ มันจะทำให้คนที่ฟังคุณเนี่ยไม่อยากกับคุยกับคุณต่อครั้งต่อไปเขาก็ไม่อยากคุยกับคุณไม่อยากเจอคุณนะครับ เชื่อไหมครับว่า บางเคสเนี่ยเขาก็ไม่ได้อยากเรียนแบบตัวคุณไปซะทุกอย่าง นะครับ ทำไมผมต้องพูดอย่างนี้ครับ เพราะ การ โน้มน้าวคนครับ มันต้องเริ่มจากคำถาม ปลายเปิดและปลายปิดให้มากที่สุด เพื่อจะ ทำให้คนหนึ่ง คิดนะครับคิดถึงเรื่องตัวเองหนักๆหรือเรื่องภายในตัวเอง สิ่งที่เขาเจอสิ่งที่เขา กำลังโดนกระทำอยู่หรือสิ่งที่เขาต้องการครับ นะครับ เอาอย่างนี้ครับมาดูตัวอย่างครับ สิ่งที่เขาต้องการครับภายในนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างว่า มันเป็นอย่างไรนะครับมีหมู่บ้านหนึ่งครับ มีหมู่บ้านแห่งหนึ่งครับ พอปิดเทอมเนี่ย เขาจะนำเด็กๆนะครับ ไป บวชนะครับ บวชในภาคฤดูร้อนนั่นแหละ แต่มีเด็กกลุ่มหนึ่งครับไม่ยอมบวช บวชนะครับเด็กไม่ยอมบวช อ่ะแล้ววันนี้ พอดีผมกำลังไปหมู่บ้านแห่งนั้นพอดีผมไปเจอพอดี นะครับไปเจอแล้ว ผมเห็น ญาติพี่น้องครับกำลังพูดให้เด็กคนนั้นบวชอยู่ เด็กพวกนั้นก็ไม่ยอมบวช คุณคิดว่า มันจะง่ายไหมครับว่าที่จะทำให้เด็กคนหนึ่งเนี่ย มาบวช แน่นอนครับมันเป็นเรื่องที่ยากมากๆเพราะเขาไม่ยอมบวช เด็กคนหนึ่งให้บวชถูกไหมเพราะว่าเด็กรักสนุก ไหมครับ เด็กจะคิดว่าพอเข้ามาบวชเนี่ยต้องมานั่งสมาธิ แบบสงบ เขาก็ไม่อยากให้บวชใช่ไหมเขาก็ไม่อยากบวช แล้วเป็นคุณคุณจะพูดยังไงครับว่า จะให้เขาบวช ผมก็เลยพูดกับเด็กว่า เป็นการตั้งคำถามเขานะครับไม่ได้บอกเขาไม่ได้สอนเขาไม่ได้เอาประสบการณ์เอามายกมาพูด นะครับ เป็นการตั้งคำถามเขาว่า ทำไมถึงไม่บวช เขาบอกว่า ถ้าบวช ก็ไม่ได้เล่นสนุกกับเพื่อนสิ ผมก็เลยตั้งคำถามเขาต่อไปว่า แล้ว เด็ก ไม่บวชเนี่ย จะได้เล่นกับเพื่อนๆหรือ เด็กคนนั้นครับ ก็ตอบว่า ก็ไม่ เห็นไหม เพื่อนๆบวชกันหมดแล้ว ผมเลยพูดต่อไปว่า บวชไปอยู่กับเพื่อน ไม่สนุกกว่าเหรอ แล้วถ้าบวช แล้วถ้าไม่บวชเนี่ย ไม่เหงาเหรอ เด็ก ตอบกลับมาว่าเหงาพี่ แล้วถ้าเราไม่บวชกับเพื่อนเนี่ย คิดว่าเราจะสนุกไหม ก็เลยให้เด็กคิดต่อว่า ถ้าเราไม่บวช เราไปบวชเล่นสนุกกับเพื่อนหรือเราจะอยู่บ้านเหงาๆดี คุณรู้ไหมครับเด็กตอบว่าไปบวชก็ดีนะ และสุดท้ายเด็ก คนนั้นก็ยอมบวชครับ นี่แหละครับคือการพูดโน้มน้าว แบบง่ายๆเพราะพูดโน้มน้าวจาก ความต้องการด้านในของเขาครับเราดูก่อนครับว่าเด็กต้องการอะไรเด็กต้องการเล่นสนุกถูกไหมครับ ถ้าเด็กต้องการเล่นสนุก เราก็ต้องพูดที่ไปว่า มันไม่สนุกกว่าหรอ ถ้า เด็กคนนั้น ไปบวชกับเพื่อนเพราะเพื่อนๆพูดไปบวชกันหมดครับ แล้วผมจี้อีกว่า ถ้าอยู่บ้านไม่เหงาเหรอเพราะคนอื่นเขาไปบวชหมด ใช่ไหมครับเป็นการ ตั้งคำถามเขาให้เขาคิด เขาก็เลยยอมบวชเห็นไหมครับ พอผมพูดไปเนี่ยผมจะพูดไปสองแง่ถึงความสนุกครับ และก็พูดไปถึงความเหงาของเขาที่เขาเจอถ้าเขาไม่บวช นะครับ สุดท้ายเด็กกลุ่มนี้ก็ยอมบวชครับ นี่นะครับมันเป็นการพูดที่หลายๆคนก็สามารถทำได้คุณก็สามารถทำได้ครับ คลิปวิดีโอต่อไปครับมีเนื้อหาดีๆที่จะมาเล่าให้คุณฟังอีก เทคนิคดีๆ ที่จะมา เล่าให้คุณ ฟัง แบบคุณสามารถนำไปใช้ครับผมการันตีครับว่า เนื้อหาที่ผม ในคลิปวิดีโอในช่องผมนี้ คุณสามารถถ้าคุณเรียนรู้ภายใน1เดือนคุณสามารถ นำเอาเทคนิคนี้ไป ฝึกไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยครับ ยังไงก็ตามครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งนะครับ กดติดตามให้สำหรับช่อง พูด อย่างไรให้มีเสน่ห์ครับ สำหรับวันนี้ เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าครับ สำหรับวันนี้คลิปวิดีโอนี้ขอขอบคุณครับ